ความสุขที่แท้จริงคืออะไรขอรับ
ก็คือความสุขที่เราสามารถปล่อยวางความยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างได้ ถอนอุปทานถอนความยึดมั่นถือมั่น
ขอรับ
พุทธเจ้าบอกอะไรในโลกนี้ถ้าเรายึดเนี่ยทุกข์หมด
อืม
เพราะสิ่งที่เรายึดมันจะมีการแปลเปลี่ยนมันไม่คงที่ นะเวลาเรายึดเนี่ยเพราะเราชอบรสอร่อยของมัน เราพอใจในรสอร่อย แต่เราไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เรากำลังพอใจในรสอร่อยมันกำลังเปลี่ยนแปลง และเดินไปสู่การแตกสลายการเสื่อม ทุกข์จะเกิดขึ้นเพราะการแปรปรวนของสิ่งที่เราพอใจที่เราชอบอยู่ นะ ดังนั้นถ้าเรามองเห็นมันล่วงหน้า ด้วยการมีธรรมะของพระศาสดา เห็นมันล่วงหน้าแล้ว เรารักเราชอบเราได้มาก็จริงแต่เรามองข้างหน้าว่าที่สุดมันก็เสื่อมไปเดี๋ยวเราก็เสียไปเป็นธรรมดา วันหนึ่งมันเสื่อมวันหนึ่งมันเสียไปเราก็อ๋อมีปัญญารู้แล้ว เราก็ทุกข์ไม่มาก